สวัสดีครับ กระผมเด็กชายนนท์ ดาวงศ์ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนอนุบาลตาก เป็นผู้เข้าร่วมแข่งขันท่องอาขยาน อ่านทำนองเสนาะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ เกิดมาเป็นคน หนังสือเป็นต้น วิชานะเจ้า ถ้าแม้นไม่รู้ อดสูอายเขา เพื่อนฝูงเยาะเย้า ว่าเหง้าว่าโง่ ลางคนเกิดมา ไม่รู้วิชา เคอะอยู่จนโต ไปเป็นข้าเขา เพราะเหง้าเพราะโง่ บ้างเป็นคนโซ เที่ยวขอก็มี ถ้ารู้วิชา ประเสริฐนักหนา ชูหน้าราศี จะไปแห่งใด มีคนปรานี ยากไร้ไม่มี สวัสดีมงคล ขอบคุณครับ